เห็นไหมใฝ่ฝันเนี่ยให้ทุกคนเห็นแล้วนะ เห็นไหมบ้านนี่คือมหาเศรษฐีเขาทำบุญจริงๆทำขึ้นทุกวัดทุกวัดเนี่ยทุกวัดไหนเขาก็ทำเขาไม่เลือกว่าจะเป็นวัดไหน เห็นไหมใจเขาบารมีเขาส่งเขาได้ เห็นไหมคะทำธุรกิจมีบ้านตากอากาศเห็นไหมคะเห็นไหมรวยกันทั้งนั้นเลยเห็นไหมดูเอ่อวิวอย่างเงี้ยหาไม่มีแล้วนะคะวิวอย่างเงี้ยไม่มีแล้วแม่อุมี่เนี่ยใฝ่ฝันอยากได้บ้านแบบเนี้ยอยู่ที่ไหนขอให้อุดมสมบูรณ์สัปปายะนะคะ เห็นไหมคะมาถึงแล้วนะคะวาลิชค่ะ เห็นไหมคะนี่คือสไตล์ที่แม่อุมี่มาตลอดนะคะเออเห็นไหมการเรามีเพื่อนที่ดีนะคะเราจะพาให้เราไปเจอแต่สิ่งที่โล่งๆสบายๆนะคะนี่นะคะไม่มีวุ่นวายนะคะเรียกได้นี่คือบุญนะคะแม่อุมี่อุมาพาแล้วนี่เขาก็ทำจัดอาหารรอรับต้อนรับแม่อุมี่เปิดดวงด้วยมาคุณทรัพย์ทุกคนค่ะรักคุณที่สุดนะคะ <sighs> เป็นอะไรที่สวยมากๆพี่น้อง เป็นวิวที่มิสเวิลด์ขอต้อนรับเลยนะนี่คือสวิตเซอร์แลนด์จริงๆค่ะเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์เขาจะอยู่กันอย่างเงี้ยสวยไหมคะอ๋อยค่ะทุกคนนี่คือจะอยากเห็นไหมเจ้าของบ้านอืม